กราบสวัสดีครับ ยินดีรับสู่ MGspace Channel วันนี้เราอยู่กับเกม Genshin Impact สำหรับคลิปในวันนี้จะมาพูดต่อจากเนื้อหาคลิปที่แล้ว เกี่ยวกับตัวละคร Tartaglia มากยิ่งขึ้น และลงลึกมากยิ่งขึ้น ถ้าเพื่อนๆยังไม่รู้เกี่ยวกับตัวละคร Tartaglia สามารถกดลิงก์ข้างบน เพื่อไปรับชมการรีวิวของตัวละครก่อนได้เลย ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเราดูคลิปนี้อาจจะงงๆหรือไม่เข้าใจ แต่ถ้าเพื่อนๆอยากดูคลิปนี้ก่อนไว้สงสัยตรงไหน สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้ เดี๋ยวผมจะมาไล่ตอบให้เพื่อนๆได้รู้สึกชื่นใจกันเลย เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเพื่อนๆนานเกินไป เดี๋ยวเราไปดู 5 ข้อควรรู้ก่อนตัดสินใจปั้นตัวละคร Tartaglia หรือคุณชายของเรานี่เอง เรามาเริ่มต้นกับข้อแรก Tartaglia เนี่ยเป็นตัวละครที่มีพื้นฐานพื้นเพเป็นตัวละครธาตุน้ำอยู่แล้ว แถมยังสามารถสร้าง damage จากการเปลี่ยนโหมดระยะไกลเป็นโหมดระยะใกล้ที่ใช้ดาบคู่น้ำสร้างความเสียหายธาตุน้ำที่รุนแรงมากๆแก่ศัตรู แต่ด้วยปัจจัยที่ว่าการโจมตีธาตุแบบจ๋าๆอย่างนี้ เมื่อเจอศัตรูที่เป็นธาตุน้ำที่เป็นธาตุเดียวกันเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยสามารถทำ damage ได้น้อยมากๆ และยิ่งไปเจอ monster ที่มีโล่น้ำหรือว่าเป็นพวก slime น้ำแทบจะโจมตีไม่เข้าเลย เพราะว่า monster พวกนี้มีความต้านทานในเรื่องของธาตุน้ำที่สูงมากๆ ตรงนี้เพื่อนๆเนี่ยจำเป็นจะต้องตั้งทีมที่มีความสามารถในการสู้กับธาตุน้ำได้ด้วย ไม่อย่างนั้น Tartaglia เนี่ยอาจจะเป็น DPS ที่ยืนหล่อๆเพียงเท่านั้น แล้วทีมแบบไหนล่ะที่จะมาช่วย Tartaglia เนี่ยในการต่อสู้ก็ยกตัวอย่างเป็นตัวละครที่เป็นธาตุไฟฟ้าธาตุไฟหรือว่าแม้กระทั่งธาตุน้ำแข็ง จะเป็นตัวละครธาตุอะไรก็ได้ จุดนี้จะช่วย Tartaglia เนี่ยเล่นได้ง่ายมากขึ้น ข้อที่ 2 cooldown ของ skill ธาตุ Tartaglia เนี่ยถึงแม้ว่าเป็นตัวละครที่สามารถเปลี่ยนสลับโหมดเป็นดาบคู่น้ำที่จะสร้างความเสียหายที่รุนแรงมากๆ แต่ตัวละครนี้จะต้องแบกรับ cooldown ที่มหาศาล เมื่อเราสลับโหมดจากโหมดดาบคู่น้ำเป็นโหมดที่เราใช้ธนู ซึ่ง cooldown จะเริ่มนับตั้งแต่เราสลับโหมดกลับคืน ยิ่งเราใช้ skill นานเท่าไหร่ cooldown ก็ยิ่งเยอะนานเท่านั้น แถมถ้าเพื่อนๆเนี่ยใช้ครบระยะเวลา 30 วินาทีในการเข้าโหมดดาบคู่ จะทำให้ตัวละคร Tartaglia เนี่ยแบกรับ cooldown สูงถึง 45 วินาที มันคงไม่สนุกใช่ไหมล่ะ ดังนั้นเรื่อง cooldown เนี่ยจึงเป็นเหตุสำคัญมากๆ เพื่อนๆจะต้องคำนวณ cooldown ของ Tartaglia เนี่ยให้พอดิบพอดีพอเหมาะกับการเล่นกับทีมของเรา ถ้าแนะนำจริงๆ ไม่ควรใช้ตัวละคร Tartaglia เนี่ยเกิน 15 วินาที อย่างมากสุดแค่ 20 ก็เพียงพอแล้ว เพราะไม่อย่างนั้น cooldown นานขนาดนี้ ตัวละคร Tartaglia เนี่ยรับรองเก็บในกุไม่เอามาเล่นอย่างแน่นอน ข้อที่ 3 การปั้นตัวละคร Tartaglia เนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นตัวละครที่พูดตรงๆว่ามันเหมือนจะปั้นง่าย แต่ในความเป็นจริง เป็นตัวละครที่เน้นอัตราคิแบบสูงๆสุดๆไปเลย เพราะด้วยความที่ว่าเมื่อเราเข้าโหมดดาบคู่น้ำโจมตีใส่ศัตรูและสร้างความเสียหาย critical จะทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะหนึ่งที่ชื่อว่า Riptide เจ้า Riptide เนี่ยเมื่อเราโจมตีใส่ศัตรูไปอีกจะสร้างความเสียหายธาตุน้ำที่พูดตรงๆนะว่ารุนแรงมากๆ ถ้าเราปั้นในเรื่องของ artifact และอาวุธที่มีอัตราคีต่ำๆจะทำให้สถานะ Riptide เนี่ยไม่สามารถป้ายใส่ศัตรูได้ ต่อให้เราสามารถใช้ Tartaglia เนี่ยในโหมดดาบคู่น้ำนานถึง 30 วินาที แต่ถ้า 30 วินาทีนั้นน่ะไม่เกิดการสร้างความเสียหาย critical เลย Tartaglia ก็เหมือนตัวละครที่โจมตีแบบเปล่าๆ ความสามารถพิเศษก็ไม่มี จุดเด่นของ Tartaglia เนี่ยจะเหมือนว่าหายไปเลย ข้อที่ 4 การลง Abyss Spiral ของตัวละคร Tartaglia เนี่ยถ้าพูดตรงๆว่าเป็นตัวละครที่ต้องแข่งกับเวลาอย่างมาก โดยที่ว่าบางทีเราไปเจอ dungeon หรือ Abyss บางชั้นที่มี monster เนี่ยยืนอยู่ไกลๆ Tartaglia จะเสียเปรียบมากๆ เมื่อเข้าโหมด skill ธาตุที่ใช้โหมดดาบคู่ เพราะว่าจัดการศัตรูกองหนึ่งจะต้องวิ่งไปหาศัตรูกองหนึ่ง เราจะต้องเสียทั้ง stamina ระยะเวลาของ cooldown ของ skill ที่จะเพิ่มขึ้นมากเรื่อยๆ ดังนั้นตรงนี้ควรจะหาตัวละครที่จะมาช่วย support ตัวละคร Tartaglia ไม่ว่าจะเป็นตัวละครที่เป็น DPS เมื่อ Tartaglia ใช้ไปจังหวะหนึ่ง ก็สลับเอาตัวละครนั้นออกมา เพื่อให้ Tartaglia เนี่ย cooldown ได้เต็มที่ หรือว่าจะหาตัวละครที่สามารถรวบศัตรูได้ จะประหยัดระยะเวลาในการเดินหรือเคลื่อนที่ของ Tartaglia อย่างมาก แต่ว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยไม่มีตัวละครที่สามารถรวบศัตรูได้ หรือว่าศัตรูมันยืนไกลเกินไม่สามารถรวบถึง ก็ลองเป็นตัวละครที่สามารถสร้างความเสียหายเพิ่มเติมได้ โดยที่ว่าตัวละครพวกนั้นน่ะเพียงแค่ปล่อย skill ทิ้งไว้ แล้วให้ตัวละคร Tartaglia เนี่ยไปทำ damage ยกตัวอย่างเช่นไรเดนจากการใช้ skill ธาตุอัลเบโดจากการวางดอกไม้ เซียงหลิงที่เราจะปล่อยกงจักรรอบๆตัว เมื่อเจอกับ Tartaglia แล้วการทำปฏิกิริยาธาตุเรื่องการระเหยเนี่ยจะทำให้สร้าง damage เพิ่มขึ้นไปอีก และก็มาถึงข้อสุดท้ายข้อที่ 5 การอัพพรสวรรค์ เนื่องจากตัวละคร Tartaglia เนี่ยเป็นตัวละครที่สามารถสลับโหมดการโจมตีได้ แต่ความเสียหายที่เราสามารถทำได้ในการโจมตีปกติ ชาร์จโจมตีในโหมดการโจมตีระยะใกล้เนี่ยมันคิดจากพรสวรรค์ของการใช้ skill ธาตุถ้าเพื่อนๆเน้นการโจมตีระยะประชิดแบบนี้พรสวรรค์ในเรื่องของการโจมตีระยะไกลก็คือการโจมตีปกติที่ใช้ธนูเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นจะต้องทำการอัพเลเวลให้สูงๆหรือว่าไม่ต้องอัพเลยก็ได้ ซึ่งจะทำให้เราเนี่ยประหยัดทรัพยากรได้มากเลย และก็จบไปแล้วสำหรับ 5 ข้อควรรู้ก่อนตัดสินใจปั้นตัวละคร Tartaglia เท่าที่ผมพูดมาก็เป็นข้อมูลเพียงคร่าวๆเพียงเท่านั้นสำหรับรายละเอียดที่เป็นเชิงลึกหรือสไตล์การเล่นอะไรต่างๆ ผมว่าเพื่อนๆเนี่ยลองไปหาในโหมดทดลองที่จะให้เราเนี่ยได้ลองเล่นกันก่อน หรือว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยมีตัวละคร Tartaglia อยู่แล้ว ลองเอามันออกมาเล่นไม่ต้องปั้นจนสุด หาอาวุธดีๆ artifact ที่พอประมาณให้ก็ได้ แล้วลองดูว่าจะเข้ามือเราหรือเปล่า สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับ MGspace ด้วย เดี๋ยวเราไว้เจอกันในคลิปหน้า คลิปนี้สั้นนิดนึงนะ See you again บ๊ายบาย